บ้านหลังหนึ่งจะต้องมีสองสีเหรอในแปดทิศถ้าเราแบ่งเปอร์เซ็นต์มามันก็จะมีจุดเสียอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชีวิตคนเรามีปัญหาอยู่แค่แปดเรื่องเท่านั้นครับ หนึ่ง เรื่องหน้าที่การงานหรือธุรกิจการค้าให้ดูที่ทิศเหนือครับ สอง เรื่องแผนงานการจะขยายธุรกิจหรือการจะศึกษาต่อหรือเริ่มต้นการศึกษาของลูกหลานให้ดูทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สาม เรื่องลูกค้าหรือผู้อุปถัมภ์รวมถึงผู้ที่จะให้การสนับสนุนดูทิศตะวันตกเฉียงเหนือ สี่ บุตรบริวารคือเพื่อนร่วมงานในระดับเดียวกันหรือระดับรองลงไปรวมถึงลูกหลาน ในบ้านดูที่ทิศตะวันตก ห้า เรื่องของความสามัคคีในหน่วยงาน หรือความสัมพันธ์ของครอบครัวหรือการจะมีหุ้นส่วนที่ดีมีคู่ครองที่ดีดูทิศตะวันตกเฉียงใต้ หก เรื่องของข้อบั่นหมางข้อขัดแย้งข้อพิพาทไปจนถึงคดีความ ดูทิศใต้ เจ็ด เรื่องทรัพย์สินเงินทองที่ดินอสังหาริมทรัพย์การลงทุนดูที่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ แปด เรื่องสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วย ดูที่ทิศตะวันออก ชีวิตคนเรา จัดปัญหา ทุกเรื่องให้เข้าในแปดหัวข้อนี้ แล้วก็พิจารณาแก้ไขจากแปดทิศครับอันนี้คือหลักฮวงจุ้ย เมื่อเราทราบถึงปัญหาแล้วการที่จะ ดูว่าต้องแก้ไขอย่างไร ทุกสถานที่มีโอกาสที่หน้าบ้านจะเป็นทิศใดทิศหนึ่ง ถ้าหน้าบ้านอยู่ทิศใดทิศหนึ่งก็ถือว่าเป็นบ้านที่ส่งผลหลักในเรื่องนั้นๆ แล้วถ้าเป็นหน้าบ้านก็จะมีประตูประตูขนาดที่ดีก็จะส่งผลที่ดีต่อเรื่องนั้นเมื่อมีประตูแล้วก็จะมีสีที่ทาในบริเวณหน้าบ้านหรือบริเวณบ้านในส่วนนั้นๆสีของแต่ละทิศก็จะมีสีประจำทิศ สีที่ส่งเสริมและสีที่ทำให้เหนื่อยหรือที่เรียกว่าทำให้อ่อนกำลังหลักสำคัญในการที่จะจัดชัยภูมิหรือจัดฮวงจุ้ยเมื่อเราทราบว่าทิศใดส่งผลเรื่องใด มีประตูอยู่ในทิศใดทิศนั้นๆอาคารสถานที่ใช้สีใดเราก็จะรู้วิธีการจัดให้ส่งเสริมจัดเพื่อแก้ไข ขนาดของประตูที่ดีจะมีตลับเมตรฮวงจุ้ย ที่จะต้องวัดทั้งความกว้างและความสูงของประตูให้เป็นระยะที่เป็นมงคลถ้าระยะที่ไม่ดีก็จะมีระยะที่ขาดลาภ ระยะที่ทรัพย์สินสูญหาย โรคภัยเบียดเบียน เมื่อเราปรับให้ได้ขนาดที่ดี ให้เจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมา หรือได้ยศเลื่อนตำแหน่ง เราเดินเข้าออกทุกวัน เราก็จะประสบความเจริญรุ่งเรือง ตลับเมตรหรือระยะที่ดีขนาดมงคลของประตูเนี่ยเป็นเรื่องที่ตรวจสอบไม่ยากครับ แค่วัดตลับเมตร แล้วก็มาดูความหมายของตลับเมตร ในแอพพลิเคชันยอดฮวงจุ้ย ท่านก็จะทราบความหมาย แล้วก็เลือกใช้ขนาดที่ดีได้ เมื่อเราได้ประตูขนาดที่ดีแล้วสีด้านทิศนี้ให้เป็นสีที่ส่งเสริม ในแอพพลิเคชันยอดฮวงจุ้ยก็จะมีหลัก 8 ทิศ แปด ปฏิกิริยาที่บอกที่มาที่ไป นะครับ สีประจำทิศ สีที่ส่งเสริม นะครับ เช่นทิศตะวันออกหรือตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศของธาตุไม้ ก็ควรจะใช้สีเขียว ไม้ส่งเสริมไฟ ธาตุไฟทำให้ ธาตุไม้อ่อนกำลัง ก็ไม่ควรใช้สีของธาตุไฟ สีแดง สีส้ม สีชมพู สีโอรสนะครับ สีที่ส่งเสริมธาตุไม้ก็คือธาตุน้ำ สีฟ้า สีดำ สีน้ำเงิน สีเทา นะครับ เพราะฉะนั้นทิศตะวันออก ตะวันออกเฉียงใต้ ทิศของเงินทอง ทรัพย์สิน สุขภาพ บ้านที่อยู่แล้วเจริญรุ่งเรือง มีสุขภาพดี นะครับ ทิศตะวันออก ตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ควรใช้สีแดง สีส้ม สีชมพู ส่วน สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือผู้อุปถัมภ์ลูกค้า เจ้านาย ลูกน้อง ทิศตะวันตกกับตะวันตกเฉียงเหนือ นะครับ เป็นทิศของธาตุทอง ไม่ควรมีธาตุน้ำนะครับ ทิศธาตุทอง สีที่แทนความหมายของธาตุทอง สีขาว สีครีม สีเงิน สีทอง ส่วนสีที่แทนความหมายของธาตุน้ำนะครับ ซึ่งทำให้ทิศนี้อ่อนกำลัง หรือทำให้เหนื่อยก็คือ สีฟ้า สีดำ สีน้ำเงิน สีเทา เพราะฉะนั้นอาคาร ที่ทิศตะวันตก ตะวันตกเฉียงเหนือ ทา สีฟ้า สีดำ สีน้ำเงิน สีเทา จะทำให้กิจการค้าลูกค้าน้อย ลูกน้องไม่เก่ง ลูกน้องไม่ได้อย่างใจ ทิศตะวันออก ตะวันออกเฉียงใต้ ถ้าใช้สีแดง สีส้ม สีชมพู ก็จะทำให้เก็บเงินไม่อยู่ สุขภาพไม่ดี เพราะฉะนั้นสีสองสีนี้เป็นสีที่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง อย่าใช้ในสองทิศที่ห้าม ถ้าจะใช้สีแดง สีส้ม สีชมพูนะครับ สีธาตุไฟก็ต้องมาใช้ทางทิศตะวันตก ตะวันตกเฉียงเหนือ สีฟ้า สีดำ สีน้ำเงิน สีเทา ถ้าจะใช้ก็ต้องใช้ในทิศตะวันออก ตะวันออกเฉียงใต้ วันนี้ท่านทราบแล้วว่าถ้าหน้าบ้านท่านหันไปทิศใด ควรจะใช้สีใด มักจะมีคำถามเสมอว่าแล้วใช้สีอะไร ที่ดีที่สุด แล้วหลายคนก็จะสงสัยว่า เอ๊ะ อย่างนี้บ้านหลังหนึ่งจะต้องมีสองสีเหรอ หลังคาจะต้องมีสองสีเหรอ ในแปดทิศ ถ้าเราแบ่งเปอร์เซ็นต์มา ทิศหนึ่งก็เฉลี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมีจุดเสียอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราใช้สีเดียว หลังคาเนี่ยโดยปกติเขาก็ใช้สีเดียวกันอยู่แล้วนะครับ มันก็จะมีข้อเสียอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เคยสังเกตไหมครับว่าสีไหนที่ดีที่สุด สีที่ดีที่สุดคือสีเหลือง กับสีน้ำตาล ซึ่งเป็นสีของธาตุดินนะครับ แล้วก็สีเขียวซึ่งเป็นสีของธาตุไม้ ทิศเหนือเป็นทิศของธาตุน้ำไม่ควรมีธาตุไม้สีเขียว ทิศใต้เป็นทิศของธาตุไฟไม่ควรมีธาตุดินสีเหลืองสีน้ำตาล ท่านจะสังเกตเห็นปั๊มน้ำมัน ที่คนเข้าออกใช้บริการคึกคัก จะมีร้านกาแฟที่สีของร้านเป็นสีเขียวกับน้ำตาล สีน้ำตาลคือธาตุดิน จะใช้สีน้ำตาลหรือสีเหลืองก็ได้ แต่ร้านกาแฟเนี่ยเขาเลือกใช้สีน้ำตาลกับสีเขียว โดยเขาจะใช้ สองสีสลับกันในแนวนอนนะครับ เขียวอยู่ข้างบน น้ำตาลอยู่ข้างล่าง หรือเขียวอยู่ข้างล่าง น้ำตาลอยู่ข้างบน และในกรุงเทพเนี่ยจะมีคอนโดอีกคอนโดหนึ่งที่เรียกว่าขับไปทางไหนก็มักจะเห็นชื่อคอนโดนี้ ถ้าสังเกตดูนะครับ คอนโดนี้ก็จะใช้สีเขียวกับสีน้ำตาลอ่อนๆ แต่เขาจะใช้ในแนวตั้งนะครับ สีจะใช้ในแนวตั้ง เพราะฉะนั้นถ้าแนวตั้งเนี่ยทิศเหนือห้ามใช้สีเขียว ก็จะใช้สีน้ำตาลหรือสีเหลือง ทิศใต้ห้ามใช้สีเหลืองสีน้ำตาลก็จะใช้สีเขียว นอกนั้นอีก หกทิศจะใช้เขียวหรือน้ำตาลก็ได้ อันเนี้ยคือหลักการใช้สี ใครจะเลือกใช้สีนะครับ ผมขอแนะนำเลยว่า สีโทนเขียวใช้ใน โซนทิศใต้ สีโทนน้ำตาลเหลืองใช้ในโซนทิศเหนือ แล้วก็ทิศอื่นๆสองข้างดีที่สุดครับ เรื่องของ 8 ทิศที่มี แปด เรื่องราว และการที่จะปรับแก้ไข หรือออกแบบประตู ออกแบบการใช้สี สิ่งนี้ทางฮวงจุ้ยเราเรียกว่า 8 ทิศ แปด ปฏิกิริยา เป็นหนึ่งใน สี่สิบห้า หัวข้อในหนังสือเก่งและเฮงด้วยฮวงจุ้ย สามร้อยหกสิบ องศา ที่จะเป็นคู่มือการจัดฮวงจุ้ยด้วยแอพพลิเคชันยอดฮวงจุ้ย เป็นหนังสือที่มีชีวิต มีเครื่องมือประกอบ แล้วมีกลุ่มยอดฮวงจุ้ยถามมาตอบให้ โดย ผมพรภพ และทีมงาน ที่จะมาไขปัญหาข้อข้องใจ ตามหนังสือและแอพพลิเคชันให้ทุกท่านที่เป็นสมาชิก สั่งจองได้ทาง Facebook Page ยอดฮวงจุ้ย นวัตกรรมครบวงจร หรือ Line แอท Top Feng Shui จองด่วนครับ